Mazda 2 Skyactiv นะครับ อาการเครื่องยนต์เขกมีควันขาวด้วยนะครับ ก็พอเรามา test หัวฉีดนะครับ สังเกตว่าน้ำมันจริงๆแล้วมันควรจะอยู่ที่ 24 นะครับ สูบ 4 ก็น้อยไป ส่วน 1 กับ 2 เนี่ยก็มากไป มันก็เลยเป็นสาเหตุทำให้เขก แล้วพอเรามาดูปลายหัวฉีดครับ ก็มาเจอน้องก็ถอดออกมานะครับ เป็นปลายของน้องรีโวใส่ปลายรีโวมา ก็เลยทำให้น้ำมันเยอะไป แต่ว่าเรายังไม่รู้นะครับว่าเปลี่ยนทุกหัวมาหรือเปล่าเพราะยังไม่ได้ถอดมาชมดูก่อน
4ลงมา16
ปาฏิหาริย์อีกแล้วครับ เมื่อกี้ MG ZS MGT มั้งเมื่อกี้นะครับ เดี๋ยวพบผู้ใช้รถกันดีกว่า ตอนนี้เราอยู่บนปาฏิหาริย์อย่างมากนะครับ สวัสดีครับพี่
ครับสวัสดีครับ
มาจากแถวไหนฮะ
ผมมาจากประจวบครับผม
ครับ ก็รถมีอาการเป็นไงฮะ
วิ่งแล้วเขกครับเหยียบคันเร่งแรงๆแซงมันจะเขก
ครับ
เลยเอามาให้พี่ล้างหัวฉีด
ครับควันขาวด้วย
ควันขาวครับ
แล้วก็ล้างหัวฉีดเทหัวฉีด
ใช่
แต่ว่าเราก็เจออาการคือหัวฉีดจ่ายน้ำมันไม่เท่ากันเลย เป็นปลายใส่ปลายรีโวมา
ใช่
มีทั้งเยอะไปทั้งน้อยไป
1กับ4แม่งห่างกันเยอะเลย
ใช่ครับ ห่างกันแบบซีซีไม่มี ก็ผมก็ทำการเปลี่ยนทั้งต้นทั้งปลายนะครับ เปลี่ยนแล้วก็ไม่หายเหมือนเดิม และเชื่อไหมครับปาฏิหาริย์มีจริง คือใส่ต้นเดินกลับไม่เงียบเฉยเลย <laughs> งงเนี่ยผมงงกันอยู่เนี่ยครับ วันนี้ปาฏิหาริย์สองคันนะครับ อธิษฐานไก่ไข่ไป ก็ตอนนี้รถเป็นไงบ้างพี่
โอ้
ลองกันเนี่ย
ลองใช้ได้แล้วครับโอเคเลยไม่เขกแล้ว
ใส่อันเดิม
ใช้อันเดิม
อันที่เสียด้วย
ทุกอย่างอันที่เสียเข้าที่ <laughs> บอกไม่เอาแล้วใส่กลับที่เดิม
เออ
<laughs> หายเลย
อะไรวะเนี่ยนะครับพี่เพื่อนๆนะครับ อยากเจอปาฏิหาริย์แบบนี้ก็ลองติดต่อสอบถามเข้ามาดูนะครับ ที่ร้านหนูชีด BKK งั้นขอบพระคุณพี่มากนะครับ มีอะไรฝากเพื่อนๆไหมพี่
ครับผม ครับมีอะไรก็เข้ามาร้านนี้นะครับบริการดีครับผม
ครับ ครับผมขอบพระคุณครับ
สุดยอดสุดยอด
ฝากด้วยครับ สวัสดีครับ